สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการโค้ชดีชี้แนะนะครับ รายการที่จะมามอบสาระความรู้ดีๆ โดยกูรูจาก Dplus ครับ ส่วนวันนี้ดาร์ขออนุญาตเป็นคนดำเนินรายการครับ แล้ววันนี้นะครับดาร์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของฟิล์มนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยติดฟิล์มกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัว Tablet นะฮะแต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยติดฟิล์ม Notebook กันนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยดาร์จะมาลองพาทุกท่านนะครับไปติดฟิล์ม Notebook กันเลยครับ
เริ่มแรกนะครับให้เราเช็ดทำความสะอาดหน้าจอพร้อมกับเก็บฝุ่นให้เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับให้เราลอก layer ประมาณเศษ1/3ของตัวฟิล์ม เพื่อที่จะป้องกันตัวฝุ่นที่จะเข้าไปในเนื้อฟิล์มครับ วิธีการเล็งติดนะครับให้เราสังเกตบริเวณกล้องและขอบเครื่องด้านซ้ายด้านขวา ถ้าติดไม่ตรงนะครับฟิล์มจะยกทันที แต่เมื่อเราเล็งติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใช้ไม้รีดยาวนะครับ เพื่อที่จะทำการรีดตัวฟิล์มให้แนบสนิทกับหน้าจอครับ เมื่อรีดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราลอก layer 2ออกนะครับ เพื่อที่จะดูว่าจะต้องมีการเก็บฝุ่นของหน้าจอตรงไหนไหม ถ้ามีการเก็บฝุ่นหรือฟองอากาศนะครับ ให้เราใช้สกอตเทปใสนะครับ แปะบริเวณมุมด้านบนนะครับ ซ้ายขวาเพื่อที่จะทำการยกตัวฟิล์มออก และทำการเก็บฝุ่นและฟองอากาศให้เรียบร้อยครับ เมื่อทำการเก็บฝุ่นและฟองอากาศให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการติดตั้งฟิล์มในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสฟิล์มด้านของตัว Notebook ทั้งหลาย ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมล่ะครับ ก่อนจะจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dplus Together ของเราด้วยนะครับส่วนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ